สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่ติดตามรับชม นักสะสมคนรุ่นใหม่ คนชอบเหรียญทุกคนทุกท่าน พอกันอีกคือเก่ากับช่องสมาคม ชาแนล คลิปนี้ช่องสมาคม ชาแนล ก็มีเหรียญแปลก มาให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งได้ชมกัน เหรียญที่ เอฟ ซี เห็นอยู่ในคลิปนี้เป็นเหรียญชนิดหนึ่งบาท ของรัชกาลที่เก้า เป็นเหรียญแปลก เป็นเหรียญเออเลอคอย เหรียญแปลกเหรียญเออเลอคอย ของชนิดหนึ่งบาท รัชกาลที่เก้า ส่วนมากก็สิปรากฏขึ้นกับปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบหก เป็นส่วนมาก ก็โดยเฉพาะตั้งแต่เริ่มต้นพระเศียรเอียง พระเศียรเกือบขวางแล้วก็พระเศียรขวาง พระเศียรเกือบตรง พระเศียรเลยตรง แล้วก็พระเศียรเลยขวาง แบบนี้ก็สิปรากฏเห็นในเหรียญชนิดหนึ่งบาท เป็นเหรียญรุ่นใหม่ของรัชกาลที่เก้าในรูปแบบพระเศียรใหญ่นะครับ ส่วนมากก็สิปรากฏขึ้นกับปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า และก็ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบหก ครับก็ก่อนสิไปติดตามรับชมเหรียญแปลกกับทางช่องของเฮาก็ขอฝาก เอฟ ซี นักสะสมคนรุ่นใหม่ นักสะสมที่ติดตามรับชม ทางช่องของเฮามาโดยตลอด ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตาม กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง ทางช่องกะสิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆให้กับ เอฟ ซี ได้ติดตามรับชมตลอดไปก็มาพ้อกับข้อมูลเหรียญแรก ด้านหน้าก็สิเป็นปกติของเหรียญชนิดหนึ่งบาทรุ่นใหม่พระเศียรใหญ่ เหรียญปกติก็คือ สิมีตัวหนังสือคำว่าภูมิพลอดุลยเดช รัชกาลที่เก้าและก็พระบรมรูป มีขอบตั้ง ขอบตั้งก็คือ ขอบรอบข้าง นะครับที่มีสันนูนขึ้น นะครับ นี่คือปกติกลับมาเบิ่งทั้งหลังด้านหลัง ด้านหลังกับคำว่าประเทศไทยพศสองพันห้าร้อย ห้าสิบหก หนึ่งบาท ตรงกลางก็สิเป็นรูป เจดีย์วัด รอบข้างก็สิมีขอบตั้ง นะครับ ขอบฟันเฟือง ก็ปกติ นะครับนี่ก็คือเหรียญแรก <coughs> ที่เฮาให้เบิ่งกัน ที่นี่ เฮาต้องไปเบิ่งนะครับ เหรียญความ ความแปลกขั้นตอนแรกก็คือ พระเศียรเอียง นะครับ เบิ่งเหรียญพระเศียรเอียงครับก็ต้อง เบิ่งจังซี่เบิ่งแนวนี้ รูปเจดีย์วัดต้องให้ตรงขึ้น แล้วก็หมุนไปด้าน ด้านหน้า หมุนมาด้านหน้าก็สิเป็นลักษณะแบบนี้คือสิเป็นพระเศียรเอียง นะครับ พระเศียรเอียง ปกติพระเศียรก็สิขึ้นตรงแบบนี้ นะครับ แต่ถ้าเราอยากเบิ่งพระเศียรเอียงเราก็ต้อง เบิ่งแบบนี้ จับแบบนี้นะครับแล้วก็หมุนไป เป็นลักษณะแบบนี้ก็คือพระเศียรเอียง นะครับ นี่คือเหรียญแรก เหรียญที่สอง เหรียญที่สองนะครับก็คือ เบิ่ง ด้านพระเศียรเกือบขวาง นะครับเบิ่งพระเศียรเกือบขวาง เหรียญนี้ก็คือกันนะครับ ด้านหน้าก็สิปกติ ครบทุกอย่างด้านหลังก็สิปกติครบทุกอย่าง ที่นี่ก็มาเบิ่งเกี่ยวกับพระเศียร นะครับ เหรียญนี้พระเศียร เอียงเกือบขวาง นะครับ จับในลักษณะเดียวกันแล้วก็หมุน นะครับนี่ก็เป็นลักษณะเอียงเกือบขวาง นะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบหกคือกัน นะครับ ต่อมานะครับ <coughs> ก็สิเป็น อีกแบบหนึ่งนะครับ ในรุ่นปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบหก เหรียญนี้ สิเป็นเหรียญพระเศียรตรง เหรียญพระเศียรตรงนี่จับด้านหลังก็ได้จับด้านหน้าก็ได้นะครับ แต่ถ้าอยาก ให้มัน สอดคล้องอีหลีกับ ภาษาที่ใส่คำเว้า ก็ต้องจับด้านหลังรูปเจดีย์วัดตรงขึ้นแบบนี้ นะครับแล้วก็หมุนไป ด้านหน้า นะครับ นี่ก็คือพระเศียรตรง นะครับพระเศียรตรง เจดีย์วัดก็ตรงขึ้น พระบรมรูปก็ตรงขึ้นนี่เรียกว่าพระเศียรตรง นะครับ เหรียญนี้ก็ ด้านหน้าก็ เป็นปกติคือเก่า นะครับ ด้านหลังก็เป็นปกติคือเก่า นะครับที่ แตกต่างนิดนึงก็คือพศ เหรียญนี้จะเป็นพศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับเหรียญนี้ก็สิเป็นเหรียญ เลยตรง นะครับเหรียญเลยตรงก็ เบิ่งคือเก่าแหละนะครับ ด้านหน้าด้านหลังก็เป็นปกติแต่มาเบิ่งแต่พระเศียร เลยตรงเป็นแบบใด นะครับก็หมุนไป พระเศียรก็ยังอยู่ทาง ด้านบน นะครับ ด้านด้านด้าน ด้านวัดนี่ จับ ตรงขึ้นนะครับด้านเจดีย์วัดจับตรงขึ้นแล้วก็หมุนไปด้านหน้า ด้านพระเศียรนะครับ พระเศียรก็สิเอียงนิดๆนะครับแต่ลักษณะ พระเศียรขึ้นตรง แล้วก็เอียงนิดๆนี่คือ เขาเรียกว่า พระเศียร เลยตรง นะครับเหรียญเลยตรง นะครับนี่ก็คือเหรียญแปลกชนิดหนึ่งบาท นะครับ แต่ ยังมีอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ รูปแบบ ที่ บ่มีขอบ นะครับบ่มีขอบตั้ง ขอบลานรอบข้างนะครับ บ่มีขอบบ่มีฟันเฟือง นะครับนี่อีกรูปหนึ่งรูปแบบหนึ่ง นะครับ อันนี้ก็พระเศียรกลับปกติ แต่ เหรียญนี่บ่มีขอบ นะครับ บ่มีขอบเป็นเหรียญที่เล็กกว่าเหรียญปกติ นะครับ เล็กกว่าเหรียญปกติ ก็จับมาเทียบเบิ่งนะครับปีพศเดียวกัน นะครับ เหรียญบ่มีขอบก็สิเล็กกว่าอยู่แล้วนะครับเล็กกว่า นะครับขอบฟันเฟืองบ่มี นะครับกับบ่ฮู้ว่ามัน ผิดพลาดจังไดก็บ่ฮู้นะครับ ด้านหน้าด้านพระบรมรูป นะครับ เหรียญขวามือนี่ นะครับ เหรียญขวามือก็คือเหรียญ เหรียญนี่นะครับเหรียญขวามือก็ มีขอบขอบตั้งรอบเหรียญ นะครับ แต่เหรียญซ้ายมือเหรียญนี่ ขอบตั้งบ่มีนะครับ บ่มีรอบเลย นะครับขาดออกไปหลุดออกไปมาเบิ่งด้านหลังก็คือกัน นะครับปกติคือกัน นะครับแต่ขอบบ่มีนะครับ ก็มาเปรียบเทียบกันเบิ่ง นะครับลักษณะ ก็สิน้อยกว่าเหรียญปกตินะครับเล็กกว่าบ่เต็ม นะครับนี่ก็คือ เหรียญแปลกอีกรูปแบบหนึ่งของปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับ ทางช่องสมาคมของ ชาแนล ก็ นำมาให้ ได้รับชมกัน นะครับ ขอบฟันเฟืองก็มี นะครับเหรียญปกติเหรียญแปลกบ่มีขอบฟันเฟือง นะครับนี่ก็คือ ทางช่องของเฮานะครับได้นำมาให้ เอฟ ซี ได้ติดตามรับชมกันสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้คลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ